สวัสดีครับ ผมนายfaad1n อาหาร รหัส 046 สาขาพละศึกษาสำหรับบุคคลพิเศษ ปี 3 ห้อง 2 วันนี้ผมจะมาสอนพละศึกษา 5 ขั้นสำหรับบุคคลที่มีความบกพร่องทางการเห็นครับ เชิญรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับนักเรียน
สวัสดีครับคุณครู
วันนี้เรามาพบกันอีกครับในคาบเรียนพละศึกษาครับชั้นป.3 นะครับก่อนอื่นเลยก็ขอเช็คชื่อนักเรียนก่อนนะครับผม เด็กชายอิบรอฮิม
นะครับ
เด็กชายพิทักษ์ครับ เด็กชายพินโยครับ เด็กหญิงบัรกิสมากันครบนะครับ วันนี้เด็กชายดีนครับยืนให้นิ่งหน่อยครับ
ไม่เด็ก
โอ้ครับ
วันนี้คุณครูจะมาสอนทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานนะครับ
ครูชื่ออะไรครับ
อ๋อเจอกันหลายคาบแล้วนี่ครับ
จำไม่ได้ครับ
จำครูไม่ได้ สวัสดีครับครูชื่อนายfaad1nอาจหารนะครับผมคือเรียกง่ายๆครูดินนะครับ
ครูดินดิ้นไปดิ้นมา
โอเคเอาฟังครูจะมาสอนทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานนะครับผมโดยใช้อุปกรณ์นะครับขอตัวอย่างจากนักเรียนหนะครับทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานโดยใช้อุปกรณ์มีอะไรบ้างเอาขอตัวอย่างสักคนเด็กชายดีครับ
ไม้เท้าขาวครับ
ไม้เท้าขาวพินโยครับพินโย
นะครับ
สุนัขแต่วันนี้ครับครูจะมาสอนทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานโดยใช้เชือกนะครับเดี๋ยวครูขอไปเอาอุปกรณ์แป๊บนึงนะครับอยู่ให้นิ่งครับเด็กชายดีครับวันนี้ครูจะมาสอนทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐานโดยใช้เชือกเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองสัมผัสอุปกรณ์ก่อนครับสัมผัสนะครับ
โอ้
สัมผัสให้ใส่ครับ
อ๋อครับ
โอเคจับครั้งเดียวครับส่งต่อให้กับเหลือครับเด็กชายดีครับ
โอ้ตกไปดูว่าติครับอันนี้ไม่รู้
โอเคครับปล่อยหน่อยครับ สื่อของครูที่ครูให้จับเมื่อกี้มีลักษณะเป็นอย่างไรบ้างเด็กชายดิน
เชือกครับ เป็นเชือกยาวครับ เป็นวงกลมสองอัน
เพื่อนบอก
เพื่อนบอกใช่ไหมครับโอเค วันนี้ครูจะมาสอน โดยการใช้เชือกนะครับ ในการเคลื่อนไหวครับ ครูจะแบ่งเป็นคู่นะครับ เดี๋ยวให้นักเรียนจับคู่กันก่อนครับ
ครับผม จะดีคือผมครับ
เดี๋ยวครับ
ตาบอดสนิท
ครูจับให้ครับ
โอ้ครับ
เดี๋ยวครูจะให้เด็กชายดีนะครับคู่กับ เด็กชายอิบรอฮิมนะครับแล้วก็ อินโยคู่กับบารกิสครับ จับเชือกครับ จับเอามือสอดเข้าไปในเชือกเลยครับ ใส่ครับ โอเค โอเคเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนที่สายตาเลือนลางครับนำเพื่อนฝึก ในการเดินก่อนครับผมโอเคเดิน รอบๆเส้นทางนี้ก่อนครับ
เฮ้ยตักมานี่นะ
เดี๋ยวครูจะมีกิจกรรมให้เล่นนะครับเดินด้วยความระมัดระวังนะครับ เอ้ยใจเย็นครับ นักเรียนครับใจเย็นครับ
กูว่ากูไม่ดูเลยอะ
นักเรียนก็เดินคนละฝั่ง
โอเคยืดได้
โอเคมาโอเคยืนหน้ากระดานเหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมโอเคไม่เป็นไร โอเค ต่อไปครูจะมีกิจกรรมให้นักเรียนได้เล่นกันนะครับผม โดยครูจะให้สัญญาณนกหวีดนะครับ ครูจะเป่า หนึ่งครั้งโดยจะให้นักเรียนหยุด สองครั้งเดิน สามครั้งคือกระโดดนะครับโดยครูจะแบ่ง นักเรียนเป็นสองกลุ่มเหมือนเดิมนะครับครูใช้คู่เหมือนเดิมเลยนะครับ ให้นักเรียนแข่งขันกันนะครับผม มา ฝั่งนี้ครับ นี่คู่แรกอยู่ตรงนี้นะครับขยับหลังเส้นครับ โอเคอีกคู่หนึ่ง
มานี่เลย
เดินมา
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
โอเคกลับหลังหันมานี่ครับ โอเค เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวครูจะให้นักเรียน แข่งขันกันนะครับ ใครชนะจะมีรางวัลแล้วก็ผู้แพ้ครูจะลงโทษนะครับโดยจะให้มี การเต้นนะครับผม เล่นด้วยความระมัดระวังนะครับ สนุกได้ ลองด้วย นักเรียนจำสัญญาณที่ครูบอกให้ได้ไหมครับ เมื่อกี้ว่ามีสัญญาณอะไรบ้างครับ
มีหยุด มีเดิน มีกระโดดครับ
ชายดีนครับ
เดินครับ
ครับ
มีอะไรบ้างครับเมื่อกี้ เดี๋ยวครูจะทบทวนสัญญาณใหม่อีกครั้งนะครับ
ครับ
อันนี้คืออะไรครับ
หยุดครับ เดิน กระโดด
โอเค นักเรียนพร้อมกันยังครับผม พร้อมแล้วใช่ไหมครับ เฮ้ย นักเรียน นักเรียนทำผิดนะครับเมื่อกี้ ถอยกลับไปใหม่ครับ ถอยกลับไปใหม่ ให้โอกาสครั้งแรก ผิดพลาดกันเสมอนะครับ เดินครับ เดินพร้อมๆ กันนะครับผม ฝั่งไหนครับนักเรียน ฟังสัญญาณครับ <coughs> ไม่เผื่อเคยตัดออก
เดิน เดินที่โค้งครับ เป่าสามครั้งครับ ห้ามหยุดครับ
ครูเป่าสองครั้งครับ
สองครั้งครับ โอ้
นักเรียน ครูเป่าให้สัญญาณกี่ครั้งครับเมื่อกี้
สองครับ
สามครับเมื่อกี้ ครูเป่ากลับไปยืนที่เดิม ยืนที่เดิมใหม่ครับ สุดท้ายแล้วนะครับ รอบนี้ โอเค ได้ผู้ชนะกันแล้วนะครับผม กลับมายืนหน้ากระดานกันเหมือนเดิมครับ มัวมด มายืนหน้ากระดานนี่ครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าครับ ตั้งแถวเหมือนเดิมครับ ใช่พิทักษ์ครับ
โอ้ ครับ
กลับมาทำไมครับ เรียบร้อยนะครับ เยี่ยม โอเค ดีมาก โอเค เมื่อกี้ผู้ชนะได้แก่
ฝั่งผมครับ
ฝั่งคู่พินโยกับ
โอ
บัรกิสครับโอ้ปรบ้มือให้กับ
ขี้โกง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 
ทั้งสองคนหน่อยครับ
ขี้โกงขี้โกง
ไม่ดี
โอเคเรามีข้อตกลงกันเลยนะครับเมื่อกี้ ใครทำผิดใครขอไปครับ ใครแพ้ครับ
ได้รางวัล
จะมีบทลงโทษกันนะครับ ครู อยากให้ คู่ผู้ชนะคิดบทลงโทษหน่อยครับ
เต้นเต้น
จะ เต้นใช่ไหมครับอยากให้เต้นเพลงอะไรครับ
ไปร้องเพลงก็ได้นะ
ร้องเพลง
ได้ครับ
เสียงเพี้ยนครับ
เต้นเงียบครับ
เป็นเงียบ
เต้นเงียบใช่ไหมครับอยากให้ร้องเพลงใช่ไหมครับ
เต้น
ครับ
โอเค เดี๋ยวครูจะให้ลงโทษง่ายๆครับเดี๋ยวจะ เรียนนิดนึงครับ ครูจะให้ร้องเพลง ช้างครับ หนึ่งเพลงหนึ่งจบนะครับ
ครับ
โอเคพร้อมไหมครับ
เอาครับ
เริ่มเลยครับ
ช้าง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 
ทั้งคู่ครับร้องคู่ครับ
ช้างเคยเห็นช้างหรือเปล่า
ไม่เคยช้างหรือเปล่าจ้า
เอาปรบมือครับ
ช้างมันก็ไม่วางอยู่ยาวยาว
ไป จ้าจ้า จ้า จ้าจ้า
ยาวมีหูมีตา
จ้าจ้าจ้า
จับจับจุบจุบจับจับ
จ้า จ้า
โอเคปรบมือเก่งมากเรียนโอเค
ช้างยาว
ก็ครูขอเก็บอุปกรณ์หน่อยครับ
ครับ
โอเคขอบคุณครับ
เป็นช้างภาษาบราซิลครับ
เดี๋ยวผู้ชนะครูจะมีรางวัลให้นะครับมีขนมให้กินคร
และผู้แพ้โอ
ับ ผู้แพ้ไม่ต้องเสียใจครับเดี๋ยวครูก็มีรางวัลครูมีรางวัลให้เหมือนกันครับผู้แพ้
กูลำเอียงกูลำเอียง กูลำเอียงโอ้
เดี๋ยวครูจะให้
อะไรวะ
เอานักเรียนฟังครับเดี๋ยวครูจะมีรางวัลให้กินทุกคนเลยครับ
เย้
มีรางวัลให้กินทุกคน มีขนมนะครับไม่ใช่ โอเค ครูจะให้นักเรียนสรุปบทเรียนวันนี้นะครับ ว่านักเรียนได้อะไรกันบ้างเริ่มจาก ชายพิทักษ์ครับ
ได้ฝึกการเดินครับว่าควรเดินทางไหนไปทางไหนครับตามเสียงนกหวีดที่เป่าครับ
โอเคเด็กชายอิบรอฮิมครับ
ได้ฝึก ระบบเสียงครับ
ระบบเสียงนะครับระบบประสาทหรือเปล่าครับ
การได้ยินครับระบบประสาทครับ
โอเค
ระบบเสียง
เด็กหญิงบัตกิสครับ
สมาธิค่ะ
สมาธิ ยังไงครับ
สมาธิเพื่อ ฟังนกหวีดสัญญาณนกหวีด
สัญญา โอเคขอแบบคมๆหน่อยๆครับ เด็กชายพิญโย
เออ ใบมีดโกน
โอ้โหไม่ใช่ครับ วันนี้สรุปบทเรียนของวันนี้ครับ
นี้ก็ได้ฝึกการ ฟังเสียงฟังสัญญาณเพื่อที่จะ ทำกิจกรรมครับ ในนี้ก็คือการเคลื่อนไหว มีการให้สัญญาณในรูปแบบต่างๆครับ ก็สนุกมากครับ
โอเค
ว้า
ปรบมือ
มากมายกว่าไม้ก็เท่านั้นแหละ
วันนี้ครับเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับทักษะการเคลื่อนไหว โดยมี อุปกรณ์สื่ออุปกรณ์นะครับ โดยใช้สัญญาณนกหวีดนะครับ
อุปกรณ์ชิ้นนี้เขาเรียกว่าอะไรครับ
เชือกครับ
เชือกบ่วง
ใช่ครับ
เชือกผิดหวังไหมครับ
ติดนะครับเชือก
เชือกคู่
นี่โอเค
นี่แล้วเรามีเม็ดคู่ยาง
นี่ โอเคพอ วันนี้ครูก็ จะมาสรุปเกี่ยวกับ บทเรียนที่เราได้เรียนกันในวันนี้นะครับ ก็อย่างที่ นักเรียนสรุปกันเลยนะครับ เมื่อกี้ การ เคลื่อนไหวโดยใช้สัญญาณนะครับ เพื่อที่จะให้เราได้รับรู้ระบบประสาทของเรานะครับ ได้ เดินไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับ เวลาที่เรา ใช้ชีวิตกันอยู่นะครับผมได้ไปถูกในสถานที่ต่างๆครับ โอเค ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ขอจบบทเรียนคาบนี้ ไปเพียงเท่านี้แล้วก็คาบหน้าเรามาเจอกันใหม่ในบทเรียนถัดไปครับ ขอวันหน้า
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ
ขอบคุณครับ